โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ เพื่อนๆ Cookie Run Kingdom ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสุ่มสมบัตินะ หาสมบัติ EP 2 นะครับ สำหรับ EP แรกก็ 10,000 กว่าเพชรก็โอ เค ตอนนี้ก็เพชรผมยัง 21,000 นะ ก็เดี๋ยว จะมาสุ่มสักประมาณ 8,000 เพชรนะครับ เพื่ออัพเลเวลสมบัตินะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองไปสุ่มกันเลย อ่ะทีละ5ครั้งเลยกัน สุ่มตัวฟรีก่อนนะ โอเค ลูกอม ลูกกวาด โอเค ยันมา ยัน มาทุกช่องเลยนะ โอเคครับ อ่ะ ต่อครับ อ่ะ นาฬิกาถือว่าดีครับ กระเป๋าสตางค์มาอยากได้ เขาโอเคครับเขา หนังสติ๊กโอเคครับ โอเคเคียวมา ได้อยู่นะ อ่ะ ไอศครีมโอเคครับเดี๋ยวมาใช้เพชรกันดีกว่านะครับ โอเค 1,000 เพชรแรกครับ กระเป๋า นาฬิกา นาฬิกา โอเคนาฬิกาได้อัพเวลแล้ว ถือว่าสวยอยู่ อ่ะ เปิดฟรี ยันมาเปิดฟรีสลับเพชรนะครับ กระเป๋ามา นาฬิกา เขา โอเคตำราพิชิตศึกนะครับ ขออีกอันนึง เคียวมา ถ้าตำรามาอีกอันนี้คุ้มเลยนะ คือมันก็คุ้มนั่นแหละ <laughs> ผมโม่มนะครับอยากได้อีกอันนึง โอเคขนนก โอเค ลูกกวาด เคียวออกดีนะ มา โอเคกิ่งไม้มาสวย ไม่เคยเกลือนะ โอเคนาฬิกา ขอตำรา ไปต่อลุย ตำรามา นาฬิกา โอเค ครั้งสุดท้าย ตำรามา โอเคลูกอมตำรา ลูกอมมารัวๆไอศครีม ยัน โอเคก็ ถือว่าดีอยู่นะ เอาผมเอาไมเลจไปเล่นดีกว่านะ สุ่ม อีกนะครับ ก็แลกอีกกี่ใบดี อ่ะ20นะ อ่ะไปต่อ โอเคนาฬิกามา อ่ะต่อครับ เขามา อมตะ มา นาฬิกาเต็มแล้วนะครับ ขอตำราได้ไหมเนี่ย <laughs> อยากได้ตำรา โอเคเขาจะเต็มแล้ว โอเคเขาเวล11แล้ว อ่ะแลกอีกหมดแล้วกัน ได้18ครั้ง โอเค15ครั้ง เอา100ไมเลท โอ้ถ้าตีเป็นเพชรก็ <laughs> หมื่นกว่าเพชรอันเนี้ย 12,000 13,000ไหมเนี่ย โอเค นาฬิกาตันแล้วนะครับ โอเคเคียวมา โอเคตันแล้วนะครับ มา หนังสติ๊กมา โอเคครับ ถือว่า โอเคอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวไปดู สมบัติกันดีกว่า สมบัติก็ ตอนนี้ก็เขาก็ ตันแล้วนะครับ โอเคเขาตันแล้ว นาฬิกาก็ตันนะ อ่ะอัพต่อครับ โอเคครับ นาฬิกาก็ตันแล้วนะครับ ลูกกวาด ผมชอบใช้นะลูกกวาดนี้ <laughs> มันเพิ่มคลิโหดดีอ่ะอัพเคียวก็ใช้นะครับ เพิ่มอัตรา critical ทุกตัวละครนะ อันอื่นผมไม่อัพเลยกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะได้สำหรับ ตำรามาถือว่าโอเคอยู่ อยากได้เวล3อ่ะ <laughs> เอาสักนิดอีกไหม เอาให้เหลือสัก10,000เพชรแล้วกันนะครับ อยากได้อ่ะ อ่ะต่อครับ ขอสมบัติมา ขอตำรา ครบเพลิง <laughs> ตกใจนึกว่าตำรา อ่ะต่อครับ เข้ามารัวๆ โอเคหนังสติ๊ก level up แล้วนะครับ อ่ะ อีก 3,000 เพชร โอเคลูกอม โอเคลูกอมได้อัพเวลแล้ว หนังสติ๊กก็ได้อัพ ไปต่อ โอเคเคียว โอเคตำรามาสวยครับ โคตรคุ้มเลย โอเคสวยอยู่ โอเคพอแล้วผม <laughs> พอใจแล้วตำรามาแบบนี้ พอใจเลย โอเคสวย ก็ <laughs> น่าจะโหดนะน่าจะแรงกว่าเดิมนะอ่ะเอาไป เวล3แล้วนะครับตำรา ก็ ลูกอมนี้ก็โหดอยู่นะ โอเค เพิ่ม critical ตัวละคร หนังสติ๊กผมก็ใช้นะครับ อ่ะครบเพลิงก็อัพเลยกัน โอเคผมเวล3อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ